สัปดาห์นี้ครับก็มีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับไวรัสโควิดนะครับ โอไมครอนนะครับต้องตอบว่าในช่วง กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงวิกฤตจริงๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์การระบาดของตัวโอไมครอนเนี่ยดูทำท่าว่าในกทมจะกลับมาระบาดอย่างมากนะครับที่ผ่านมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมายุ่งมากเลยนะครับเพราะว่า โรงพยาบาลนะครับก็จำกัดจำนวนเตียงแล้วก็ hospital ก็เริ่มที่จะเต็มเพราะฉะนั้นในช่วง กุมภาพันธ์มีนาคมนี้ก็จะเป็นช่วงวิกฤตที่ทุกคนจะต้องระมัดระวังและดูแลตัวเองนะครับอาการที่คนไข้เข้ามาในช่วงยุคโอไมครอนเนี่ยต่างจากตัวเดลต้าเล็กน้อยนะครับในสถานการณ์ของเดลต้าในปลายปีที่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูติดตามคนไข้มาก็จะมีลักษณะของอาการที่เป็นอาการไอนะครับอาการเจ็บคอประมาณสัก 40-50% แต่ว่าพอมาในยุคของตัวโอไมครอนเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นนะครับว่าคนไข้จะมีอาการ ไข้ไอเจ็บคอเด่นเลยนะครับเด่นมากๆแต่ว่าไข้จะไม่ได้สูงมากนักนะครับยกเว้นในกรณีของเด็กเล็กไข้อาจจะอยู่ที่ 38-39 ได้นะครับ ในตัวโอไมครอนเนี่ยเด่นในเรื่องของอาการไข้ไอก็แปลว่าเชื้อมันเนี่ยจะอยู่ในบริเวณลำคอส่วนบนนะครับข้อมูลที่เราติดตามอีกอันหนึ่งที่เปรียบเทียบก็คือว่าปริมาณเชื้อในยุคของตัวโอไมครอนมีปริมาณเชื้อที่มากนะครับเวลาคนไข้มาตรวจค่า PCR ที่เราเรียกว่า do cycle threshold นะครับก็พบว่าค่า PCR ส่วนใหญ่ก็จะแตะอยู่ราวๆประมาณ 20 หรือ 20 ต้นๆในขณะที่ต่อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่า PCR ที่มาบางครั้งก็จะมาอยู่ในจุดที่ประมาณสัก 30 ไปแล้วนะครับปริมาณค่า PCR ที่ค่อนข้างต่ำตัวเลขที่ต่ำแปลว่าปริมาณเชื้อมันค่อนข้างที่จะมากและจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงแพร่กระจายได้รวดเร็วนะครับ ข้อควรระวังก็คือว่าส่วนใหญ่เท่าที่เจอเคสก็คือนั่งทานข้าวด้วยกันติดกันนะครับถ้านั่งห่างกัน ระยะเวลาเกิน กึ่งหนึ่งนะครับแต่ว่านั่งระยะห่างเกินตั้งแต่1เมตรเป็นต้นไปโอกาสในการติดเชื้อก็น้อยลงแต่อย่าลืมว่าการติดเชื้อส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราพูดคุยกันแบบนี้นะครับแล้วก็นั่งอยู่ในพื้นที่ปิดร่วมกันในระยะเวลา1-1ดังนั้นวันนี้เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ระมัดระวังสักนิดหนึ่งการที่จะไปตามงานเลี้ยงงานแต่งงานไปในอะไรก็ตามที่เราต้องเปิดหน้ากากเป็นระยะเวลายาวๆโอไมครอนบอกเลยว่าแพร่กระจายได้ค่อนข้างรวดเร็วถ้าไม่ได้ระมัดระวังตัวมีโอกาสติดจริงๆนะครับ ข้อต่อมาก็คือว่าเมื่ออาการมันไม่หนักเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องตามมาก็คือข้อควรระวังในเรื่องของตัววางแผนในการฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ข้อมูลแสดงให้เห็นในเดือนกุมภาพันธ์แล้วว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ย มีประสิทธิภาพในการช่วยชะลอการป่วยหนักได้แต่ป้องกันการติดเชื้อได้ไม่มากนักนะครับและระยะเวลาในการปกป้องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 1-2 เดือนหลังจากนั้นภูมิต้านทานก็จะเริ่มตกลงดังนั้นถ้าใครจะฉีดวัคซีนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายมาประมาณตั้งแต่ตุลาไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งฉีดมาพฤศจิกาธันวาแบบนี้นะครับคำแนะนำในปัจจุบันต้องบอกว่า ในไฟเซอร์นะครับหรือว่าซีโนแวคเองปัจจุบันกำลังพัฒนาวัคซีนที่ออกแบบสำหรับสายพันธุ์โอไมครอนเพราะเชื่อว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจะมาครอบงำในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ยกุมภามีนาคมอย่าง มากๆอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยทางไฟเซอร์นะครับทางผู้บริหารในเว็บไซต์ไฟเซอร์บอกว่าปัจจุบันกำลังมีการพัฒนาและถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับก็น่าที่จะขอยื่นในการที่จะอนุมัติใช้ฉุกเฉินนะครับเหมือนวัคซีนตัวอื่นๆนะครับในเดือนมีนาคมและถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็น่าจะเข้าสู่ประเทศไทยประมาณสักสงกรานต์นะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับต้องตอบว่าอย่างนี้ครับ การศึกษาหลายๆตัวนะครับต้องขอบคุณดร.อนันต์ที่ผมติดตาม Facebook ของท่านมาต่อเนื่องนะครับท่านบอกว่าการศึกษาในประเทศ กาตาร์นะครับลงใน medRxiv เร็วๆนี้แสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่3เนี่ยซึ่งเราพบว่ามันจะฉีดกระตุ้นและป้องกันโอไมครอนนะครับเมื่อวัดที่2สัปดาห์หลังการกระตุ้นนะครับถ้าดูการปกป้องการติดเชื้อแบบมีอาการประสิทธิภาพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 53% แล้วก็ฉีดกระตุ้นก็จะขยับขึ้นเล็กน้อยเป็น 56% นะครับและก็ ตัวเลขจะสูงขึ้นได้เท่านั้นครับและเพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากฉีดกระตุ้นประมาณสัก2เดือนตัวเลขก็จะเริ่มตกลงต่ำกว่า 50% อันนี้มันสะท้อนอะไรครับมันสะท้อนว่า วัคซีนเนี่ยเมื่อเราฉีดกระตุ้นถี่เข้าถี่เข้าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าร่างกายมันกระตุ้นภูมิได้ไม่มากนักมันเหมือนกับว่าร่างกายมันจดจำตัววัคซีนได้พอยิ่งกระตุ้นไปหลายๆครั้งหลายๆครั้งเนี่ยการสร้างภูมิที่เกิดขึ้นในร่างกายมันเหมือนฉีดหลายๆครั้งกลับไม่ได้ดีเท่ากับฉีดไม่กี่ครั้งแต่ฉีดห่างๆกันนะครับเป็นไปได้ว่าวัคซีนเนี่ยมันทำหน้าที่ดีมากหากดูในประสิทธิภาพนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือประสิทธิภาพของเข็ม3ไม่สามารถที่จะดีดตัวสูงขึ้นได้เท่ากับการกระตุ้นเข็มที่2ที่ภายใน1เดือนดูเหมือนร่างกายเราจะเลือกสร้างภูมิต้านทานในการจับโอไมครอนได้น้อยลงซึ่งตัวเลขพวกนี้บ่งบอกนะครับว่ามันมี ความลับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนหลายๆครั้งดังนั้นวันนี้ความเห็นของผมต่อพวกคุณทุกคนที่ฟังคลิปนี้ก็คือว่า ให้ตัดสินใจดีๆนะครับว่าโอไมครอนจะมาเยอะแต่คุณจำเป็นที่จะต้องฉีดกระตุ้นหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงการที่จะฉีดวัคซีนอย่างเดียวไม่พอคุณต้องปกป้องตัวเองรักษาระยะห่างให้ดีที่สุดนะครับเพราะเราบอกแล้วว่าหลายๆคลิปเราผมเห็นไปดูใน YouTube หลายๆคนบอกผมฉีดวัคซีน3เข็มแล้ววันนี้ผมก็เลยเปิดหน้ากากแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอได้อันนี้ไม่ได้นะครับต้องตอบว่า วันนี้มีการติดเชื้อมากจริงๆถ้าคุณเป็นประชาชนสังคมที่ต้องเจอผู้คนมากๆถึงคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็ยังจะติดเชื้อโอไมครอนได้ดังนั้นมาตรการสำคัญคือห้ามการ์ดตกเด็ดขาดนะครับไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะติดตัวโอไมครอนได้อย่างแน่นอนที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณมองว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงที่น้อยคือไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่ในทุ่งนะครับแล้วก็สถานการณ์แถวบ้านคุณไม่ได้ระบาดมากนักคุณไม่ได้มีลูกเด็กเล็กแดงก็จะย้อนกลับไปดูในคลิปเดิมของผมนะครับว่าตั้งคำถามสำคัญว่าคุณจำเป็นหรือไม่อย่างไรถ้าคุณยังไม่ได้อยู่ในจุดที่จำเป็น การฉีดเข็มกระตุ้นอาจจะรอให้วัคซีนที่จำเพาะกับโอไมครอนมาในเดือนเมษาดีหรือไม่ เนื่องจากว่าถ้ายิ่งฉีดระยะห่าง เช่น เข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 คุณฉีดมาตั้งแต่ตุลาคม และมาฉีดอีกทีเมษาเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่ภูมิต้านทานคุณจะขึ้นได้ดีกว่านะครับและสุดท้ายประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดโควิดมาแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นในเข็มที่ 3 หรือแม้กระทั่งฉีดโควิดติดโควิดมาแล้วยังไม่ได้ฉีดกระตุ้นในเข็มถัดไปนะครับตอนนี้ทางผมเองและทีมงานกำลังมีโครงการที่จะเชิญชวนทุกท่านมาฉีดวัคซีนในเข็มกระตุ้น และตรวจระดับภูมิต้านทานที่จำเพาะกับสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับแต่ว่าอยู่ในกระบวนการขออนุมัติทุนอยู่นะครับแต่คิดว่าถ้าใครติดตามคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการประกาศรับจำนวนไม่กี่ร้อยคนนะครับขอให้คุณทักมาอีกทีหนึ่งนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้ฉีดวัคซีนฟรีแล้วก็ตรวจภูมิต้านทานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและปราศจากโควิดราตรีสวัสดิ์นะครับ